โอ้ยลมแรงมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ Mami Luna and Family นะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนคือคนต่างชาตินะคะ เป็นคนฮ่องกงกับคนจีน ที่เขาแต่งงานกันแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็เล่นเกมเก่งมาก ก็เลยได้มาสนิทกับป๊าป๊า แล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันมาปีกว่าละ แล้วก็สนิทกันกลายเป็นสนิทกันที่สุดนะเวลานี้ เพราะว่าเล่นเกมกันทุกคืน แล้วทีนี้โควิดมันเริ่มหมดแล้วใช่ไหม ก็เลยนัดมาเจอกัน เดี๋ยวจะไปกินข้าวบ้านเขาค่ะ แต่เราอะซื้อข้าวมานะ แล้วเดี๋ยวเอาไปกินบนบ้านเขา แล้วเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตามไปเที่ยวกับเราจ้า ชีชีใจนาลี哥哥有东西给你哦。
给给你。
神秘手臂到底是真是假，没有科学根据。但影片在。
ชมมามีแล้ว不是呢，有 automatic 呢。ชีชี看哪一了？ชีชีเออสันฟิชาออกมาจากบ้านเพื่อนแล้วค่ะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายอีกแล้ว ทุกครั้งที่เจอเพื่อนสนิทคนที่ถูกใจก็จะถูกจากลาทิ้งไว้ให้โดดเดี่ยวอีกแล้ว เพื่อนเราจะกลับจีน ไปเลย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกับเพื่อนครั้งสุดท้ายก่อนที่เพื่อนจะกลับจีนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปฉีดวัคซีนที่จีนแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ คนเยอะมาก เจ๊ say hi 好可爱弟弟。啊，不坐，看哥哥，哥哥坐。
你要不要跟哥哥坐？
你看看哥哥坐在这里。
你看哥哥坐在这里。
嗯，不会坐， <laughs> ติดแม่
嗯，像像我这样子的直接文章一样。
เอาไปทำไมน่ะ <laughs> ปืนฉีดน้ำ要他想要，他喜欢这个。
他什么都想要。
九来哈是接的，
Yes, sir.
天妈的！
呃，我要买牛肉 make steak 啊。
嗯。
有两个儿子。 <laughs> มันน่ากินมากแต่ละ
嗯。
ว้าวเชียงเชียงอ๋อ是 raspberry 好大哦，这个是 blueberry Jeffy。
我要去 blueberry。
OK，妈咪看看一下，大不大？
叫，
要这个哦。
我要。
好了，够了，很多了。องุ่นอันนี้เคยกินที่ญี่ปุ่นแล้วอร่อยมาก คิดถึงมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจออีกเลยเนี่ยมาเจอที่ไต้หวันที่ Costco อ่ะ เอาหนึ่งอัน เทมานี่สามพันห้าได้เลยเจฟฟี่ชอบมามิเราว่างว่างตุยนอนหลับแล้ว สองคันรถเกือบหมื่นน้อยหลับ <laughs> 打我儿子，哎呀，一打你。
看看可以吗？
啊，跟那一看咯。
哇！埃及，
哎咦。
阿吉啊，啊这个嘞，
天天。
天天哦。
拜拜，I is will meet you。ล่ำลาเพื่อนเรียบร้อยแล้วค่ะร้องไห้ไม่มีเพื่อนแล้วไม่有朋友了
没有了。
เพื่อนจะกลับจีนไปอยู่ไชน่าแล้วอ่ะ ปีหน้าค่อยกลับมา คิดถึงแน่ๆเลยไปแล้ว Subscribe กดไลค์ บ๊ายบายเจฟฟี่ say บ๊ายบายแล้ว今天玩过了，爸爸赔很多钱了。
嗯。
这是爸爸看吗？
Subscribe for mommy.
Yay!